ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ามาพบปะกับท่านอีก อันนี้เป็นวันที่2ของเดือนธันวาคมปี 2566 วันนี้อากาศอยู่ที่ 25 องศาอุ่นขึ้น <coughs> วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า พูดถึงความเห็น เราจะเห็นยังไงที่พระองค์ทรงตรัสว่าเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ เป็นไปเพื่อความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ อันนี้เรื่องที่เราจำเป็นต้องรู้ เพราะพุทธศาสนาเรานั้น สอนเรื่องเข้าใจเรื่องทุกข์แล้วก็ออกจากทุกข์ได้ เราจะทำอย่างไร พระองค์ก็ทรงสอนในเรื่องนี้ เพราะทุกคนเกิดมาประสบกับความทุกข์กันทุกคนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นทุกข์กายหรือทุกข์ใจ ทุกข์ที่จรมาหรือทุกข์ ประจำมันก็มีของมันโดยสภาพโดยธรรมชาติอยู่แล้ว <coughs> หนาวก็ทุกข์ร้อนก็ทุกข์นะ ฝนตกก็ทุกข์หิวก็ทุกข์เนี่ยเจ็บป่วย ช่วงนี้ก็เป็นไข้หวัดนะเป็นกันเยอะแล้วก็ ที่มันตามมามันหายช้านะคือความไอมีเสมหะ <coughs> พอเราฉันยาหรือกินยามันก็จะมึนชา ทำให้สติปัญญาประเมินผลไม่ดี หรือแม้ กระทั่งก็เกิดเป็นโรคลำไส้ ก็จะตามมาจากการที่ไปกินยา อันนี้เป็นเหตุเป็นผลของความทุกข์ทั้งหมดนั่นแหละ <coughs> วันนี้เรามาศึกษาแนวทางที่พระเจ้าทรงตรัสไว้มีทั้งหมด8เส้นทางด้วยกัน พระองค์ทรงตรัสว่าเป็นทางที่ประเสริฐเป็นทางที่เป็นไป ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ นั่นคืออะไรพระองค์ทรงตรัสว่า <coughs> 1. ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีพชอบ ทำความเพียรชอบ ความระลึกชอบ การตั้งใจมั่นชอบ แนวทางทั้ง8เส้นทางนี้เป็นไปเพื่อความหลุดพ้น ภาษาพุทธเจ้าใช้คำว่า <coughs> เป็นยาถ่าย หรือ เป็นไปเพื่อแนวทางของการถ่ายถอนซึ่ง ความเห็นผิดออกไปได้ พระองค์ทรงตรัสในเรื่องนี้แก่หมู่ภิกษุทั้งหลายว่าความเห็นชอบเป็นอย่างไร พระองค์ก็ทรงตรัสว่าความรู้ในทุกข์ เอาทุกข์ประการแรกเลย ความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ ความรู้ในความดับไม่เหลือของทุกข์ ความรู้ในหนทางเป็นเครื่องถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ เมื่อไรก็ตามเราตั้งองค์ความรู้ของเราอยู่ในเรื่องอริยสัจสี่เรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ก็ชื่อว่าอยู่ในสัมมาทิฏฐินะ ความดำริชอบดำริอย่างไร นะพระองค์ทรงตรัสสอนแก่หมู่ภิกษุว่าดำริออกจากกาม กามคุณทั้งห้านะมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนะ ดำริในการไม่พยาบาทนะดำริในการไม่เบียดเบียน นี่เรียกว่า <coughs> สัมมาสังกัปปะ การดำริชอบนะ การพูดจาชอบทำอย่างไรพระองค์ก็ทรงสอนแก่หมู่ภิกษุทั้งหลายว่า นะเว้นจากการพูดเท็จ เว้นจากการพูดยุแย่เขาแตกแยกกัน เว้นจากการพูดคำหยาบเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อนี่เรียกว่าสัมมาวาจา และข้อต่อมาพระองค์ทรงตรัสว่า <coughs> ทำการงานชอบทำอย่างไร พระองค์ก็ทรงตรัสว่าการเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ เว้นจากการประพฤติผิดในกามนี้เรียกว่าสัมมากัมมันตะ คือทำการงานชอบ การ <coughs> ที่ภิกษุเลี้ยงชีพชอบทำยังไง พระองค์ก็ทรงตรัสว่า ละมิจฉาชีพ สำเร็จความเป็นอยู่ ด้วยสัมมาชีพเรียกว่าสัมมาชีวะ อะไรที่เรียกมิจฉามิจฉาแปลว่าคิดหลอกลวงฉ้อโกงคนอื่นนั่นแหละ พระองค์ทรงตรัสให้เราละเสีย อันนี้เรียกว่าการเลี้ยงชีวิตชอบที่เรียกว่าสัมมาอาชีวะ <coughs> ถ้าเป็นญาติโยมพระองค์ก็ทรงผนวกเข้าไปถึงการเว้นจากการ ขายยาพิษขายอาวุธขายน้ำเมาขาย มนุษย์ขายเนื้อสัตว์เข้าไปด้วยนะฮะซึ่งก็จะอยู่ใน กลุ่มของมิจฉาชีพด้วยนะเป็นอาชีพที่ ทำแล้วมีผลกระทบต่อโดยส่วนรวมนะ <coughs> ความเพียรชอบทำยังไงพระองค์ก็ทรงตรัสว่า ความเพียรความพยายามประคองจิตตั้งจิต หรือบีบบังคับจิต ไม่ให้กุศลไม่ให้อกุศลทั้งหลายน่ะคือเป็นบาปเนี่ย ที่ยังไม่เกิดหรือเกิดขึ้นแล้วเนี่ยให้มันลดลงหรือที่ยังไม่เกิดก็ให้มันเจริญยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยก็เรียกว่า ยังจิตให้ตั้งมั่นอยู่ใน กุศลแต่ละอกุศลอย่างนี้เป็นต้น <coughs> นี่เรียกว่าเป็นการปรารภความเพียร นะปรารภอย่างนี้นะคือละบาปละความไม่ดีนะ อันนี้เรียกว่า <coughs> ปรารภความเพียร เป็นสัมมา วายามะคือเรียกว่าเพียรชอบ ส่วนสัมมาสติหรือความระลึกชอบทำยังไงพระองค์ก็ทรงสอนให้เรา พิจารณาเห็นกายในกาย ที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่นะ พิจารณาเห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรมนะ มีความเพียรเผากิเลสมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสตินำความพอใจและความไม่พอใจในโลก ออกเสียได้ อันนี้เรียกว่า เป็นผู้พิจารณาฐานสี่นะพิจารณากายก็พิจารณาลมนั่นเอง ที่อาตมากล่าวอยู่เสมอเสมอคือลมหายใจก็คือกายอย่างเงี้ย อันนี้เรียกว่าสัมมาสติ ส่วนสัมมาสมาธิทำอย่างไรพระองค์ก็ทรงตรัสว่า ภิกษุนี่แหละสงัดจากกาม ทั้งหลายกามทั้งหลายก็ นิวรณ์ห้านั่นเอง นิวรณ์ห้า สงัดจากนิวรณ์ห้าอันเรียกก็เรียกว่าเป็นเพราะความสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย เข้าถึงปฐมฌาน คือฌานที่หนึ่ง นะ ฌานที่หนึ่งอันมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ เพราะวิตกวิจารระงับลงเธอเข้าถึงฌานที่สอง อันเป็นเครื่องผ่องใสในจิตใจในภายใน อัน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้นนี้ ไม่มีวิตกวิจารมีแต่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ เพราะความ ปิติและ เพราะปิติจางหายไปเธอเพ่งเฉยอยู่ได้มีสติความรู้สึกตัวทั่วพร้อม และเสวยสุขด้วยกายเข้าถึงฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายกล่าวสรรเสริญว่า ผู้ใด กล่าวสรรเสริญผู้ที่ได้บรรลุว่าเป็นผู้เฉยอยู่ได้นะ อุเบกขาเนี่ยสูง มีสติมีการอยู่เป็นสุขแล้วแลอยู่ เพราะละสุขและทุกข์เสียได้เพราะความดับหาย ไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน เธอเข้าถึงฌานที่สี่อันไม่มีสุขอันไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่สติอันบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่นี้เรียกว่าสัมมาสมาธิ มีทั้งหมด8เส้นทางด้วยกัน เมื่อเราเดินเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งก็จะเชื่อมโยงกัน มันเหมือน ถนนที่ มันทำเส้นทางไปหากัน อยู่แล้วมันเชื่อมต่อกันอยู่แล้วทางเอกทางโทอย่างเงี้ยก็เรียกถนนเลี่ยงเมือง เมืองใหญ่นี่เขาก็จะมีถนนใหญ่สายหลักออกไปเพื่อไม่ให้ไปเชื่อมโยงในเมือง เหมือนกันมรรคแปดนี่ก็เป็นเหมือนถนนที่เชื่อมเข้าไปหา หมวดธรรม
แล้วก็หาปากกาให้หน่อย
ไปหาหมวดธรรมไปหาหมวดที่ทำให้ มันถึงความหลุดพ้นอย่างเงี้ย ฉะนั้นถ้าโยมเดินสติมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเขาเรียกว่ากำลังเดินมรรคมีองค์8ข้อที่7ฉะนั้นครูบาอาจารย์ทั้งหลายเราจะสอนเรื่องสติปัฏฐาน4ให้เอาสติอยู่ฐาน4ด้วยกันฐานกายหรือเรียกว่าฐานลมเนี่ย หายใจเข้าหายใจออกให้มีสติรู้ว่ามันเข้ามันยาวมันสั้นมันระงับหรือมันไม่ระงับให้เข้าใจ เอาเท่านี้พระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อเราเข้าใจฐานที่หนึ่งได้ รู้จักลมรู้จักกายได้ดีในที่สุด เรื่องเวทนาเรื่องจิตเรื่องธรรมอารมณ์มันก็จะเข้าใจไปโดยลำดับ แต่ในที่สุด อันใดอันหนึ่งเราก็ต้องจับให้มั่นคงนะนั่นพระองค์ทรงตรัสว่าสี่ฐานนี้แหละ ใครจะเชี่ยวชาญอันไหนก็เอาอันนั้นให้มั่นคงคนถนัดลมก็เอาลม คนถนัดเวทนาก็เอาเวทนาถนัดจิตก็เอาจิตถนัด ธรรมอารมณ์ก็เอาธรรมอารมณ์ เอาอันใดอันหนึ่ง เมื่ออันใดอันหนึ่งแน่นแล้วอีก3ตัวก็จะตามมาเห็นไหม ดังนั้นอันนี้คือทางไปถึงความพ้นทุกข์ ในความหมายของความว่าพ้นทุกข์ของพระเจ้า พระองค์ก็ทรงตรัสว่ามีสติมีสัมปชัญญะ แต่อุเบกขานะยังมีอยู่ เห็นไหมฮะรู้แต่ไม่ได้ดีใจไม่ได้เสียใจกับสิ่งเหล่านั้น เพราะเมื่อมีตามก็ต้องเห็นรูปมีหูต้องได้ยินเสียงบิดจมูกต้องได้กลิ่นมีลิ้นต้องรับรสมีกายต้องสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ถ้ามีใจทำอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดจะมี แต่เมื่อไรก็ตามสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเนี่ยอุเบกขาคือความวางเฉยมันมีอยู่ อันนี้แหละมันจะออกจากทุกข์ ฉะนั้นทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงมันอยู่ที่ความพอใจ แต่เมื่อเราละความพอใจมันจะพ้นทุกข์ทันที นั่นเราละความพอใจในตัวเราละความพอใจในตาในหู ในจมูกในลิ้นในกายในใจของเราออกไปได้ทุกข์ก็จะหลุดออกไปเลย มันเหมือน คนอ้วนหรือคนกินไขมันมาก มันเข้าไปอุดตันในท่อเลือด ท่อลมหายใจอะไรต่างๆเนี่ย พอสิ่งเหล่านี้มันหลุดออกไปแล้วมันโล่งมันเดินได้สบาย นะฮะ เหมือนกันเราขจัด สิ่งที่ เป็นความเห็นผิดออกไปได้แล้วเนี่ยเราก็จะเข้าใจ เพราะชีวิตของเราที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะความไม่รู้ ไม่รู้อะไรไม่รู้จักอริยสัจสี่เนี่ยไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักเหตุแห่งทุกข์ไม่รู้การดับของทุกข์ไม่รู้หนทางดับไม่เหลือของทุกข์ อันนี้เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย ทำไมพระเจ้าเอามรรคแปดมาอธิบาย เรื่องอริยสัจสี่ เอาอิทัปปัจจยตาปฏิสมุปบาทมาอธิบายเรื่องมรรคแปด เรื่องผัสสะทั้งหก นะ อันนั้นญาติโยมทั้งหลายเมื่อเราจับอริยสัจสี่เห็นอริยสัจสี่อย่างถูกต้อง เข้าใจเพราะมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมี กายมีใจเหมือนกันเข้าใจตรงตาหูจมูกลิ้นกายใจของตัวเองอย่างถูกต้อง ก็จะเชื่อมโยงเข้าหามรรคมีองค์แปดหาหลักธรรมนั่นเอง นั้นพระองค์ทรงสอนว่ามันเป็นทุกข์ มันมีอะไรมันเป็นทุกข์นะ ทรงอุปมาทุกข์เป็นเหมือนแม่โคที่ถูกถลกหนังออกแล้วก็ปล่อยไปทางทิศอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกไปทิศทั้งหกเนี่ย แม่โคจะไปยืนก็ถูก แมลงกลางแจ้งอยู่ในที่ร่มก็ถูกแมลงในที่ร่มอยู่บนดินก็ สัตว์ที่อยู่บนดินจะแทะกินนอนในน้ำก็สัตว์ในน้ำจะกินอย่างเงี้ย โยมลองคิดดูว่าจะไปทางไหนที่ไม่เจอผัสสะไม่เจอทุกข์เนี่ยมันไม่มีเลย อันพระองค์ทรงตรัสว่าผัสสะนี่แหละคือที่เกิดของความทุกข์เป็นที่เกิดของ เหตุแห่งความดีและความชั่ว นั้นทุกคนมีผัสสะ ก็ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละเป็นผัสสะ เมื่อมีตาก็ผัสสะก็ไปกระทบรูป แล้วก็เป็นธรรมข้อต่อไปพอใจไม่พอใจนะ แต่พระอริยเจ้าทั้งหลายเมื่อผัสสะกระทบแล้วเฉยอยู่อันนี้แหละมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ ทำให้ข้ามพ้นจากความทุกข์แต่ทุกคนมันเฉยไม่ได้เพราะเราไม่ได้ฝึกจิตให้เฉยนะ เมื่อจิตมันไม่เฉยจิตมันไม่นิ่งมันก็ ดิ้นรนไป ดิ้นรนไปหาไหนก็สุขทุกข์นั่นเอง เมื่อจิตดิ้นรนไปผู้เจ้าทรงตรัสว่าจิตนี้ยังไปยังมาเมื่อจิตยังไปยังมาไม่อยากเกิดก็ต้องเกิด เพราะจิตนี้ยังไปเกาะไปฝังสิ่งใด แล้วเราก็ยังพอใจในสิ่งนั้น แล้วเราขอว่าเราอย่าเกิดอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่างนี้ก็เป็นไปไม่ได้ก็เหมือนเราไปเกาะร่างกายเราที่เจ็บป่วย เราก็บอกขอกายเราอย่าป่วยเลยอย่าเจ็บเลยอย่าแก่เลยก็ขอไม่ได้เพราะกายมันเป็นกายธรรมชาติไม่ใช่เป็นของใคร ก็เป็นไปตามกลไกของ สภาวะของกายอย่างเงี้ย นั้นพระเจ้าทรงสอนให้รู้จักทุกข์ที่มันจรมาทุกข์ที่มันเกิดขึ้นทุกข์ที่มันดับไป โดยใช้ฐานโดยป้อมสั่งการที่กายเห็นไหม ลมหายใจนี่แหละเป็นกายอันหนึ่งเลยสั่งสุขสั่งทุกข์ สั่งเฉยๆอะไรเนี่ยมันเกิดขึ้น แล้วเราเห็นมันแล้วไม่เกิดความพอใจหรือไม่พอใจอุเบกขามีอยู่อันนี้แหละเป็นเหตุทำให้ทุกข์ทั้งหลายจะลดลง นั้นอย่าง <coughs> เราจะบอกโอ้เราเนี่ยเจ็บคนเดียวป่วยคนเดียวทรมานคนเดียวเครียดคนเดียวทุกข์คนเดียวก็ไม่จริงทุกคนมีตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็เป็นเหมือนกันนี่แหละ แก่ก็ทุกข์ก็เครียดก็ไม่เครียดหรือมีสุขมีทุกข์มีเฉยๆมันก็เป็นอย่างนี้ อันนี้เรียกว่าเข้าใจ กระบวนการของ ขันธ์ เข้าใจกระบวนการของสังขาร ที่เรียกว่าทุกข์ อริยสัจสี่เรื่องของทุกข์ใช่ไหม <coughs> เห็นอย่างทุกข์ตัวตัณหาแล้วนั่นแหละ พอกายนี้มันแก่มันเจ็บแล้วก็มีความตัณหาอยากไปรักษาที่นู่นรักษาที่นี่ใครว่าที่ไหนดีก็ตะเวนเอากายนี้ไปให้หมอรักษา รักษาอย่างไงมันก็แก่ไปข้างหน้ามันก็เจ็บไปข้างหน้า ยาทั้งหลายมันไม่ใช่รักษาได้เรื่องความแก่ความเจ็บยังเก่งก็แค่บรรเทาเห็นไหม <coughs> เอาเข้าใจความจริงอย่างนี้ก็เอาก็บรรเทามันไปดูแลไปอย่างเงี้ย ก็เหมือนเรามีเรือมันผุแล้วมันพังแล้ว ก็ค่อยๆทำยังไงปะนู่นปะนี่เพื่อจะพยุงให้กายนี้ข้ามฝั่ง นะนั่นเราก็ต้อง ดูแลให้ดีอย่าให้น้ำเข้าไปในเรือมากเรือก็จะไม่จม เมื่อไหร่ก็ตามน้ำมันเข้าไปในเรือมากเรือก็จะจม เพราะชีวิตของทุกคนเนี่ยจะต้องพายเรือข้ามฝั่งอยู่แล้ว <coughs> เรือก็คือกายเรานี่แหละ ฝั่งคืออะไรฝั่งคือความพ้นทุกข์คือนิพพานทุกคนปรารถนาอยากพ้นทุกข์ แต่พอดีว่าไปสร้างเหตุ แห่งความพ้นทุกข์ไม่ถูกนะมันก็เลยเป็นอย่างเช่น การที่จะทำให้พ้นทุกข์ของพุทธศาสนาพระเจ้าออกเครื่องแบบมาให้พระมีบาตร เป็นเหมือนท้องมีจีวรเป็นเหมือนเครื่องที่อยู่อาศัย มีป่า <coughs> เป็นที่บำเพ็ญธรรม เห็นไหม <coughs> พระเจ้าออกแบบให้พระอย่างนี้ อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เรียกว่า <coughs> การ ดำริออกจากกามเห็นไหม แต่อย่างโยมทั้งหลายนะ <coughs> มันออกไม่ได้มันยังพัวพันอยู่ กับบุตรกับลูกกับหลานเนี่ยมันจะออกไปได้ยังไงนะ ก็เรายังไม่ได้เห็นโทษมัน ไม่เห็นโทษของกายไม่เห็นโทษของการแก่เจ็บตายเราจะออกหรือไม่มีใครออกหรอก อย่างในวัดวาชวนมาบวชไม่มา กลัวตายแต่ว่า ไม่ออกจากสิ่งที่เรียกว่าเป็นเหตุแห่งความตายอย่างเงี้ย <coughs> สมัยพระเจ้าเป็นเจ้าชายสิทธัตถะได้ออกจากวังไป <coughs> ได้ไปเห็นเหตุสี่อย่างคือเห็นคนแก่ เห็นคนเจ็บเห็นคนตายและเห็นสมณะ ด้วยเหตุสี่อย่างนะพอเห็นปุ๊บเกิดปัญญาเลย เราจะต้องออกบวชอย่างเดียวที่จะทำให้เราพ้นจากเกิดแก่ตายเห็นไหม องค์ก็เลยออกบวชเลย เหมือนเราทั้งหลายเรายังไม่มองเห็นตรงนั้นไม่มีใครอยากออกบวชก็ยังพอใจอยู่นั่นแหละ พระองค์ทรงตรัสว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะออกจากความพอใจคือ ตัวตัณหานี้ <coughs> พระองค์ทรงอุปมาว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่ง สามีก็แก่เป็นคน <coughs> ทำตัดฟืนเผาถ่าน ภรรยาก็เป็นขี้โรค <coughs> เจ็บป่วยอยู่ตลอดไม่ได้หยุด นะเดี๋ยวก็เป็นนั่นเดี๋ยวก็เป็นนี่นะ มีกระต๊อบเก่าๆอยู่หลังหนึ่งมีแต่หลังคาฝาก็ไม่มี เวลาจะกินข้าวอีกามันก็บินมาแย่งนกก็บินมาแย่งข้าวกิน ถึงแม้กระนั้นบุรุษนี้ก็ยังพอใจในกระต๊อบเก่าๆพอใจในภรรยาที่เป็นขี้โรคอยู่ เห็นไหมฮะ นี่มันละไม่ได้เห็นไหม แม้แต่ผู้หญิงเองก็เหมือนกันละ ตุ้มหูละแหวนละแก้วเพชรมณีจินดาละเครื่องแต่งกายละอะไรของตัวเองมันก็ยังละไม่ได้เห็นไหมยังพอใจอยู่ เมื่อยังพอใจอยู่ก็ออกจากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้อย่างเงี้ย แต่ของพุทธศาสนาเห็นโทษของมันก็ทิ้งไปเลยอย่างเงี้ย <coughs> แล้วเอาสัมปรายภพเอาสิ่งที่ดีกว่า ฉะนั้นในการสร้างเหตุของการไปสัมปรายภพคือภพภาคหน้าที่ดีนะพระเจ้าสอนเริ่มต้นที่จิตของเรา ทำยังไงให้จิตของเราอยู่กับลมหายใจ บ่อยๆนี่เป็นการสร้างกุศลเป็นการ กำจัดบาปอกุศลที่เราได้กระทำมาแต่อดีต เพราะทุกคนมีอยู่ทุกคนนั่นแหละ กายนี้เป็นกรรมเก่าเนี่ยเมื่อจะทำกรรมใหม่ก็ทำด้วยกายนี้ แต่เราละบาปอกุศลด้วยการมามีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกมันเป็นการเจริญกุศลอย่างเงี้ย เมื่อเราสร้างเหตุที่เป็นกุศลในฝ่ายแห่งความดีฝ่ายแห่งความพ้นทุกข์ เราก็พ้นแน่นอนไม่หวังก็ได้ เพราะเดินทางถูกเป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ย ที่พระเจ้าทรงอุปมาอีกอันหนึ่งว่าเมื่อบุคคลทำถูกวิธีอยากได้น้ำมันจากถั่วจากงา รู้วิธีการคั้นการบด ถั่วงา ถึงแม้บุรุษนั้นอย่าหวังก็ตามไม่หวังก็ตามก็ย่อมได้น้ำมันจากถั่วจากงา แต่ว่าอยากได้น้ำมันแต่ไปเอาก้อนหินก้อนกรวดมาบด มาทำยังไงมันก็ไม่ได้น้ำมันจากก้อนหินก้อนกรวดเห็นไหมฮะ มันทำไม่ถูกแต่เราก็ไปเอาเหตุที่ไม่ถูกอย่างเงี้ยแต่เมื่อเราทำถูกหวังก็ได้ไม่หวังก็ได้เหมือนการปฏิบัติธรรมเดินตามมรรคมีองค์8ให้ถูกต้องมันก็จะเข้าสู่ความถูกต้องที่เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้อง อันสัมมาทิฏฐิในความหมายของพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้นะมีอยู่8ข้อนี่แหละ ที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิสัมมา <coughs> สังกัปปะนะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิใช่ไหม อันนี้ชัดเจนเลย ความเห็นชอบคือเห็นเรื่องทุกข์เรื่องเหตุแห่งทุกข์เรื่องการดับของทุกข์เรื่องหนทางดับไม่เหลือของทุกข์ ในหมวดนี้จะตั้งอยู่ในกลุ่มของสัมมาทิฏฐิ ที่เห็นชอบอย่างนี้นะไม่ใช่เห็นและชอบแต่เห็นและชอบนั่นเป็นเรื่องของกิเลสนะ ส่วนสัมมาสังกัปปะดำริชอบดำริออกบวชดำริไม่เบียดเบียน นะอันนี้เป็นเรื่องที่ ท่านทั้งหลายจะได้ศึกษาในชีวิตของเรานี่แหละ และก็เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์อย่างแน่นอนอันนี้คือแนวทางแห่งการพ้นทุกข์ นะเราทั้งหลายอย่ามัวจมอยู่กับทุกข์เลย โอ้ยเราเจ็บเราป่วยเราทุกข์เรากินไม่ได้นอนไม่ได้เราไปทุกข์โอ้ยปล่อยมัน ให้มีสติอยู่กับลมอยู่กับกายบ่อยๆ อ่ะดูแลกันไปประคับประคองกันไป นะพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยอินทรีย์เราแก่รอบ ให้เจ็บป่วยนี่มันจะหายไปมันจะคลายไปตามเหตุตามปัจจัยนั่นแหละ ไปจนถึงขนาดแม้เราจะตายก็ตายแบบไม่วิตกกังวล เพราะมีกุศลมีความดีในภายภาคหน้าแล้วอย่างเงี้ย ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามาวันนี้มีทั้งหมด4ท่านด้วยกันนะออกรายการเช้าไปนิดนึง <coughs> นะก็ขอให้ท่านทั้งหลายไปเปิดใน YouTube ก็ได้นะอาตมาก็อัปโหลดไว้อยู่ นะก็ขอให้ท่านจงเป็นผู้เจริญในธรรมวันนี้มีทั้งหมด นะมีคุณหมอออนจากขอนแก่นนะ พ่อค้าผักสดอยู่นู่นบ้านทุ่งสมปล่อยคุณเพ็ญประภาอยู่ม่วง30นะนี่ก็ตื่นขึ้นมารับฟัง นะไม่ต้องดูภาพก็ได้เปิดฟังเสียงเอาอย่างเงี้ย <coughs> ฟังบ่อยๆธรรมะของพระพุทธเจ้าที่อาตมานำมากล่าวเป็นไปเพื่อ ขัดเกลาจิตเป็นไปเพื่อทำให้จิตของตนนั้นเข้มแข็ง แล้วเรานั่นแหละจะเป็นผู้เข้าใจธรรมะธรรมะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ขันธ์ทั้งห้าเป็นธรรมะ ธรรมะคือกฎของธรรมชาติที่มันมีนี่แหละไม่ได้เป็นของใครหรอก แต่เป็นไปตามกฎธรรมชาติอย่างนี้นะ ก็ขอโมทนาขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้เจริญในธรรม